มาครับ มื้อนี้พามารีวิวนะครับ ล้างแอร์รถยนต์นะครับ
แผงดำปื้อ ข้างในมีแต่รามันเลย
ครับ ส่องกล้องล้างครับผม อยู่ไสก็อ้าย อยู่
บ้านยุทธการครับ
ยุทธการนะครับ
ช่างโอเล่เซอร์วิส
ช่างโอเล่เซอร์วิสนะครับ ยุทธการ จะพาไปเบิ่งฝั่งพุ้น ส่องกล้องล้างข้างในครับผม
กำลังไล่ขี้ดินครับ กำลังไล่ดิน นี่กำลังแยกลงไป ไปเห็นอยู่บ่
ดำๆ ครับ
ครับ แผงดำๆ ตอนนี้กำลังไล่ตัวล่างจากบน ไล่จากล่างขึ้นมา ผมเปลี่ยนทาง
บ่ต้องดัดอันนี้ไปนำ
แม่นครับ
ท่อวะ
ไปตามระบบมันครับ
แอร์บ่ได้ล้างโดนเติบแล้วครับ เลยลองล้างแบบส่องกล้อง
พี่เอาทางนี้ชัดๆ นะครับ ครับ
แบบดำเลยครับ คราบดำๆ นำ บ่ได้ล้างประมาณ 3 ปีแล้วบ่จักครับ
ต้องใช้ทางนี้ นี่ เอาแบบเนียนๆ หน่อยครับ นี่เนียนๆ หน่อย นี่คือระบบใหม่
ล้างแบบบ่ต้องถอดหน่อยเนาะ
ครับ ครับ เห็นบ่เลยครับ ปลายท่อ ปลายน้ำเขาก็ค่อยๆ ไล่จากบนมาล่าง จากล่างมาบน แล้วก็ไล่ลงบน ลงไปล่าง แล้วบัดทีนี้พวกขอบโฟมมันสิ เขาค่อยเก็บทีหลัง พวกสิ่งสกปรก พวกรา พวกเปื้อน ล้างเพื่อสุขภาพของนะครับ เพื่อรักษาสุขภาพ โอโซนฆ่าเชื้อให้พร้อม แล้วก็เติมน้ำยาแอร์ให้ฟรีนะครับ ในราคาก็บ่แพงดอก
ช่างโอเล่เซอร์วิสนะครับ ร้านอยู่ตะการนะครับ ตะการน้อยเนาะ
ตะการครับ
แต่มื้อนี้อ้ายเพิ่นบริการนอกพื้นที่ครับ ก็เลยใช้บริการอ้ายลาว
ขัดไฟพร้อมแล้วครับ ขัดไฟตารถยนต์
ครับ
ใสปิ๊ง
ร้านเพิ่นรับบริการขัดตารถยนต์ครับ สีมันเหลืองมันหมองครับ ราคาเป็นกันเองครับ ครับ ส่วนด้านนอกครับ ช่างก็จะฉีดน้ำล้างฝุ่นล้างคราบสกปรกออกจากแผงหม้อน้ำนะครับ แผงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ นี่ครับ คือด้านนอกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำที่เพิ่นล้างออกนะครับ ส่วนหนึ่งก็ออกท่อน้ำทิ้งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ออกมาด้านหน้านะครับ เห็นบ่ครับ ดำมีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้อง มีฮอดเยี่ยวหนู ขี้หนูครับ สกปรกนะครับผม แล้วก็จะล้างครับผม หลังจากเพิ่นล้างแล้ว เพิ่นจะเอาไดร์มาเป่าน้ำที่มันเปื้อน มันอันนี้มันแห้งนะครับ ก่อนประกอบเข้านะครับ เอา ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็ทักมาได้ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับเบิ่งรับชมนะครับเนาะ ที่กดไลค์ให้กำลังแรงใจนะครับ โดยดีเสมอมานะครับ คลิปนี้ก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับ เพราะว่าการล้างแอร์นี่ก็เพื่อสุขภาพเจ้าของนำนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถนำครับ และเป็นประโยชน์นำพี่น้อง เดี๋ยวนะครับ ผมมีเบอร์โทรให้นะครับพี่น้อง ช่างโอเล่เซอร์วิสนะครับ บริการล้างแอร์ระบบส่องกล้องนะครับ นี่นะครับเด้อ ใครสนใจเบอร์ข้างหลังนะครับ